สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็ได้สั่งสินค้ามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น แท่นอาจจะเรียกว่าเป็นที่ชาร์จละกันนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับของ Milwaukee นะครับสำหรับคนที่ ใช้ไฟฉายคาดหัวของ Milwaukee นะครับ ก็น่าจะ สนใจตัวนี้ไว้หรือมองตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ ผมก็ได้ซื้อมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแกะ แพ็กเกจนะครับรีวิวนะครับ ให้สมาชิกนะครับ ให้ทุกท่านที่คิดจะซื้อนะครับ ให้ประกอบการตัดสินใจซื้อแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็น ที่ชาร์จนะครับแบตเตอรี่นะครับ Milwaukee นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเป็น ที่ชาร์จนะครับรุ่น L4C นะครับเป็น Milwaukee Red Lithium USB Charger นะครับรุ่นนะครับ L4C นะครับ ก็ คนที่ไม่ได้ใช้ไฟฉายคาดหัวของ Milwaukee นะครับ หรือ ตัว ผลิตภัณฑ์ของ Milwaukee ก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันใช้กับอะไรนะครับ ก็ผมจะ นี่นะยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ถ่านไฟฉายนะครับของ ไฟฉายคาดหัวที่ผมใช้อยู่นะครับของ Milwaukee นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับนะเป็น ตัวนี้นะครับก็เป็น แบตเตอรี่นะครับ Red Lithium นะครับ L4B2 นะครับรุ่น L4B2 ขนาด 4 โวลต์นะครับ ก็สำหรับคนที่เล่น Milwaukee จะรู้ดีนะครับว่าเขาจะ มี แบตต่างๆนะครับ ซึ่งจะออกแบบมาให้ใช้แบบเฉพาะของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ที่ชาร์จเฉพาะนะครับ ซึ่งแบตตัวนี้นะครับก็จะแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ ตรงที่ว่าปกติจะมีขั้วบวกด้านบนขั้วลบด้านล่างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่แบตตัวนี้คือ ด้านอันนี้คือด้านท้ายนะครับ สีแดงกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นปิดตายนะครับ ส่วนขั้วบวกขั้วลบนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นถ้าผมดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นกาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ มี3ขั้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ จะใช้กับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งผมนะครับได้ซื้อ ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผมได้ซื้อหมวกผมได้ซื้อไฟฉายคาดหัวของ Milwaukee มา1รุ่นนะครับ แล้วก็ใช้แบตตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ประสบปัญหาตรงที่ว่า เวลาชาร์จนะครับ เราจะต้องชาร์จกับไฟฉายนะครับ ซึ่งบางทีมันไม่สะดวกนะครับ แล้วผมก็มีแบต2ก้อนด้วย จะต้อง เอาไฟฉายนะครับ มาเสียบชาร์จตลอดทุกครั้งนะครับ ซึ่งไฟฉายนั้นนะครับ มันก็ติดอยู่กับหมวก safety อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้เราไม่สะดวกนะครับ ทำให้ผมก็เลยสั่งซื้อตัวเป็นตัว charger ตัวนี้มานะครับนะ ก็ มาดูกันที่แพ็กเกจก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องนะครับ สีแดงนะครับ Milwaukee เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มานี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายสเปคให้ดูนะครับ USB input 5 โวลต์ 10 วัตต์ output 4 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ แบตตัวนี้นะครับ ใช้กับถ่าน 4 โวลต์นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ทำมาให้ใช้เฉพาะใน ไฟฉายของเขาเองนะครับเนาะก็จะมีบอกว่าถ้าเป็น ตัวนี้ถ้าผมดูไม่ผิดก็จะเป็นไฟสีแดง สีเหลือง สีเขียวก็จะบอกสถานะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเรามองจากแพ็กเกจด้านนอกนะครับ ก็จะพบว่ามีตัวไอ้แท่งตัวนี้นะครับ คือเอาไว้ชาร์จนั่นแหละ แล้วก็มีสาย USB แถม1เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะ แล้วก็ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะสักครู่นะครับ ครับผมก็ได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ ก็ เยินนิดนึงนะครับ แกะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แกะออกมาแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ แท่นที่ชาร์จนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นยังไงดีนะครับ อันนี้ผมก็ ยังไม่รู้นะครับว่าใช้งานเปิดยังไงนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับ วัสดุของเขาก็ดีนะครับ ประกอบดีนะครับ ตามสไตล์ Milwaukee นะครับ สีแดงนะครับเนาะ มีโลโก้ตรงนี้ก็เป็น ไฟสัญลักษณ์ แล้วก็ที่เสียบสาย USB สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็ สาย USB นะครับ สาย USB นะครับ สาย USB ที่แถมมาให้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ก็ เป็นสาย USB อย่างดีนะครับ แน่นหนานะครับ เป็นสายถักอย่างดีนะครับ แข็งแรง ไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวกัน สัญญาณคลื่นรบกวนแม่เหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ ก็เป็นสายอย่างดีครับ วัสดุเป็นตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือยังไงนะครับนะ แต่แข็งแรงนะครับ ดูสายนี่คือแข็งแรงนะครับ ตามสไตล์แบบเครื่องมือช่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มา แกะข้างในให้ดูแล้วกันนะครับ ขอเวลาแกะสักครู่นะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ลองแกะดูแล้วนะครับ ก็วิธีการแกะของเขานะครับ เพื่อนๆก็พลิกมาดูฝั่งนี้นะครับ ที่มีรูป ล็อกกุญแจอยู่นะครับนะ แล้วก็มีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หมุน นะครับ หมุนหมุนหมุนต้องเป็นหมุน ตามเข็ม นะครับ ใช่ไหมเอ่ย หมุนไปทางนี้นะครับนะเนี่ยนะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สไลด์รางออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะพบ ที่ใส่ ถ่านนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็น3ขั้วนะครับ ตัวถ่านตัวนี้นะครับ ก็ วางลงไปนะครับ ต้องออกแรงกดลงไปนิดนึงนะครับ สังเกตว่าลูกศรเขาจะต้องตรงกันนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราใส่ไม่ตรง คือถ้าเราใส่ผิดด้านยังไงก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำรอยบากมาหรือว่าทำตรงเขี้ยวชาร์จมาให้มันพอดีกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สไลด์เข้าไปนะครับ สไลด์เข้าไป ต้องกดออกแรงกดนิดนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็หมุนกลับมา ล็อกเหมือนเดิมนะครับ หมุนกลับมาล็อกเหมือนเดิม นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็มาดูที่ ข้างล่างนะครับ จะมี ที่เสียบสาย USB นะครับ ก็ต้องเอาสาย USB ที่เขาแถมมาให้นะครับ มาเสียบนะครับ ซึ่งก็ต้องไปหาอะแดปเตอร์มานะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาอะแดปเตอร์สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเสียบชาร์จให้ดูกันนะครับ ครับผมก็ได้ไปหาอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับนะ แล้วก็เอามาเสียบสาย นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ด้านล่างนะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ เป็น USB นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ดูว่ามันจะขึ้นเป็น ไฟสถานะยังไงนะครับโอ้โหยุ่งอาจจะเสียบยากนิดนึงนะครับ พอดีมีมือเดียว เดี๋ยวผม ต้อง โอเค เอานะครับ ผมจะเสียบให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ปั๊บ ขึ้นเป็นสีเขียว แบตตัวนี้ของผมนะครับ เขียวติดสว่างอย่างนี้ก็หมายความว่าแบตของผม เต็มอยู่นะครับ แบตก้อนนี้ผมได้เคยชาร์จไว้แล้วนะครับ มันเต็มอยู่นะครับ ก็จะลักษณะ ประมาณนี้นะครับเนาะก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่า จะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับสำหรับคนที่ใช้ ไฟฉายคาดหัวของ Milwaukee นะครับ แล้วก็ต้องใช้ถ่าน 4 โวลต์ของเขานะครับเนาะ ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ บอกสัญลักษณ์ บอกนะครับ บอกว่าถ้ากระพริบแบบนี้จะเป็นยังไงติดสีเขียวค้างก็คือแบตเต็มนะครับ อันนี้สีเขียวค้าง ติดเป็นสีแดงกระพริบ3ครั้งหรือเปล่านะครับ ก็คือแบต อ่อนหรือเปล่านะครับ สีเหลือง3ครั้งสีเหลืองติด กระพริบกระพริบ ก็จะเป็นแบตมี 50% อย่างนี้นะครับ สีเขียวกระพริบกระพริบก็น่าจะเกิน 80% นะครับ สีเขียวติดค้างก็จะเป็นแบตเต็ม ส่วนแดงเขียวแดงเขียวสลับกันก็น่าจะเป็นแบตเสียนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ คิดที่จะซื้อดูก่อนซื้อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เมื่อมีสินค้าใหม่ๆที่ผมซื้อมาก็จะมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้ดูก่อนที่ทุกท่านจะซื้อประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ